ข่มซั์ธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจรวยติดอันดับกว่า5,000ล้านปีที่แล้วมีการเปิดบัญชีแสดงรายการซับยิสินของสสที่อยู่ในความสนใจของสังคมอาทินายธนาทรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพักอนาคตใหม่มีทรัพยิสิ์ทั้งสิ้น5,632ัล้าน5 3 6แสนส6 2 6บบาทซึ่งสมพรจึงรุ่งเรืองกิจ แม่ของนายธนาธรถูกพูดถึงตลอดหลายวันที่ผ่านมาลังมีปัญหาปมที่ดินราชบุรีโดยมีสอยอยิงไรหนึ่งก้าวขาเข้ามาเอี่ยงในเรื่องนี้ด้วยเราจึงขอไล่เรียงเรื่องราวชีวิตของเธอนางสมพรจึงรุ่งเรืองกิจผู้หญิงแกล่งที่ร่ำรวยที่สุดในเมืองไทยนางสมพรเจ้าแม่อาณาจักรธุรกิจชิ้นส่วนรถยนต์หรือในฐานะประธานกลุ่มบริษัทไทยสมิธมารดาของนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ หัวหน้าพักอนาคตใหม่เธอเก้าวขึ้นมาติดอันดับมหาเศรษฐีของไทยจากการประกาศของฟรอปส์ในปี2019โดยมีทรัพย์สิน1,200ล้านดอลลาร์และยังถือว่าเธอคือผู้หญิงที่รวยที่สุดของเมืองไทยหลังจากสามีนายพัฒนาจึงรุ่งเรืองกิจเสียชีวิตเมื่อปี2545นางสมพรจึงรับบทแม่ทัพใหญ่พร้อมกับทายาทรุ่นที่สไม่ว่าจะเป็นลูกชายและลูกสาวทั้ง5คนธนาธรสกุลทรชนาพันธ์ รู้จิรพันธ์และบดินทรนรวมถึงลูกสะใภ้และลูกเขยหลังจากที่สามีของเธอเสียสมพรในนามภรรยาและแม่ของลูกทั้งห้าคนได้พันท้าสัญญาไว้กับสามีของเธอดังที่เธอบันทึกไว้ในหนังสือที่ระลึกในพิธีพระราชทานดินบรรจุพัฒนาจึงรุ่งเรืองกิจความว่าหนึ่งจิตใจอันแน่วแน่ของฉันได้พูดกับเขาว่าปป้าไม่ต้องห่วงอะไรสิ่งต่างๆปป้าสร้างไว้และอุดมการของพ่อม้าจะสานต่อ และรักษาไว้ให้ได้ 2. ม้าจะดูแลลูกๆทั้ง5้าคนจนเป็นฝั่งเป็นฝาให้เรียบร้อยไม่บ่อยครั้งนักที่สมพรจึงรุ่งเรืองกิจประธานกรรมการกลุ่มบริษัทไทสม,มิธจะปรากฏตัวให้สังคมได้รับรู้ถึงความเคลื่อนไหวทางธุรกิจของครอบครัวซึ่งมีรายได้เฉลี่ยต่อปีสูงนับหมื่นล้านบาทเป็นปรากฏการรวยเงียบอย่างที่เธอบอกจริงๆธนาธรรู้ดีว่าอุปสรรคสําคัญคือแม่ไม่เห็นดีเห็นงามให้ลูกเล่นการเมืองมาตั้งแต่ต้นซึ่งธนาธรเคยเล่าว,ว่า แกเริ่มคำถามแรกว่าสำหรับผมแล้วไทยสม,มิธหรือประเทศอย่างไหนสำคัญกว่ากันผมตอบสัส้นๆด้วยน้ำเสียงจริงจังว่าประเทศไทย